เทคนิคในการบริหารจัดการพอร์ตแบบกองทุนแล้วกันที่มีชื่อว่าตัวของ Return เท่ากับ Cash บวก Beta บวก Alpha นะครับย้อนรอยความคิดกันนิดนึงว่าทำไมเราถึงต้องบริหารจัดการพอร์ตนะครับจากคลิปที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันเนาะว่า เฮ้ยถ้าอยากจะพัฒนาเรื่องของ performance ในการเทรดเนี่ย way หนึ่งที่สามารถทำได้เส้นทางหนึ่งที่สามารถทำได้คือการบริหารจัดการพอร์ตหรือการทำพอร์ตให้มันเป็นระบบให้มันเชื่อมต่อกันให้มันต่อเนื่องกัน นะครับ แทนที่เราจะไปโฟกัสเรื่องของการพัฒนาตัวของระบบเองเลยเนี่ยหรือการดัดแปลงระบบเพิ่ม win rate เพิ่มอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีโอกาสทำให้พอร์ตมันพังได้มันมีโอกาสทำให้ระบบพังได้แต่การที่เราไปพัฒนาในส่วนของการ จัด portfolio management ให้มันต่อ combo กันได้เนี่ยมันจะมีโอกาสในการสร้างผลกำไรเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิม ง่ายกว่ากันเยอะนะครับซึ่งวันนี้เอาหนึ่งในทฤษฎีหรือหนึ่งในหลักการที่ผมเคยศึกษามานะครับก่อนที่จะมาประยุกต์ใช้ในแบบของตัวเองเนาะ มาเล่าให้ฟังนะครับหลักการนี้เป็นหลักการจัดพอร์ตของคุณเร ดาริโอซึ่ง ถ้าใครถามว่าคุณเร ดาริโอคือใครเนาะเขาคือผู้บริหารจัดการกองทุนที่เป็น เบอร์ต้นๆของโลกนะครับไม่ได้เก่งในเรื่องของการทำกำไรแบบหวือหวาหรือเยอะ แต่สิ่งที่เขาถนัดคือการทำกำไรให้ได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับเขาน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของการทำกำไรของกองทุนที่ออกมาสม่ำเสมอคือใกล้เคียงกันทุกๆเดือน ทุกๆไตรมาสทุกๆปีเนี่ยมากที่สุดเขาแนะนำมาว่าการจะทำได้แบบนั้นน่ะควรจะบริหารจัดการพอร์ตด้วยหลักคิดประมาณนี้ผมใช้คำว่าประมาณนี้เพราะว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ผมศึกษามาแล้วผมเข้าใจมาแบบนี้นะครับต้องอธิบายแบบนี้ก่อนเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วคนเรียนเรื่องนี้ก็เยอะแล้วด้วยเนาะ หลักการเนี้ยในการบริหารจัดการพอร์ตแบบลุงเลเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนที่ดีและสม่ำเสมอเนี่ย เขาให้ชื่อว่า Return เท่ากับ Cash บวก Beta บวก Alpha ไม่ใช่สมการคณิตศาสตร์ครับมันเป็นหลักการที่บอกว่าถ้าคุณจะทำ portfolio สักพอร์ตนึงอ่ะอย่างน้อยนะแบ่งพอร์ตออกเป็น3ส่วนเพราะกำไรที่จะเกิดขึ้นจะเกิดจากพอร์ตทั้ง3ส่วนเนี่ยทำงานสอดคล้องกันประสานกันนะครับซึ่ง3ส่วนเนี่ยแบ่งแยกตามหน้าที่เน้นย้ำคำว่าหน้าที่ของมันเลยนะครับ คือ1 Cash 2 Beta 3 Alpha ไม่จำเป็นจะต้องเรียกชื่อแบบนี้ก็ได้นะคุณเรียกว่าพอร์ต A พอร์ต B พอร์ต C พอร์ต 1 พอร์ต 2 พอร์ต 3 พอร์ต 4 พอร์ต 5 พอร์ต 6 ก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้มาทำความเข้าใจหรือฟังคำอธิบายของหลักการ Cash Beta Alpha นิดหนึ่งนะครับ ตัว Cash Beta Alpha เนี่ยแต่ละพอร์ตมีความหมายว่ายังไงมีหน้าที่อะไรอย่างแรกเรื่องของ Cash ครับ มี หน้าที่เก็บไว้รอซื้อโอกาสครับ ก็ง่ายๆนะมีตังก็เก็บเป็นเงินสดเอาไว้ก่อนก็ได้คำว่าเงินสดหรือคำว่า cash เนี่ย ต้องเข้าใจความหมายบริบทของคุณเลก่อนว่าคำว่า cash ไม่ใช่เงินสดนะ แต่เป็นอะไรก็ได้ที่มีสภาพคล่องเพราะมันมีหน้าที่เอาไปรอซื้อโอกาสเราอาจจะเก็บเป็นบิตคอยน์หรือเก็บเป็นทองคำหรืออะไรก็ได้ที่เราคิดว่าชนะเงินเฟ้อ ง่ายที่สุดคือเก็บเป็นเงินสดในส่วนของการเริ่มต้นต้องเน้นย้ำตรงนี้นิดนึง รอซื้อโอกาสหมายความว่ายังไงเฮ้ยเราไปดูจังหวะประมาณนี้กัน จังหวะประมาณเซ็ต50อย่างเงี้ย โอเคถามว่าเรามีความรู้เต็มกระบุงเลยแต่ช็อตประมาณเนี้ยเรารู้เลยนะเรารู้เลยนะย้ำอีกทีว่าเรารู้เลยนะว่าตลาดจะเด้ง แต่ถ้าเราไม่มีเงินสด เกิดอะไรขึ้น ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <chuckles> นึกออกไหมเราก็ได้แต่นั่งดูเฉยๆเช่นเดียวกันกับเคสของ Spread Trading ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับในส่วนของส่วนต่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เช่นเดียวกันผมไม่มีเงินสดสำรองผมไม่มีแผนสำรองเอาไว้ผมก็คว้าโอกาสที่ spread มันขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ เห็นไหมครับนี่คือความสำคัญของ cash นะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ด้วยว่าเราเก็บไว้ซื้อโอกาสไหน เพื่อโอกาสไหนนะครับ หน้าที่ของ cash เนี่ยสำคัญมากๆและควรเริ่มจาก cash Beta นะครับพอร์ตอะไรก็ได้ที่เสี่ยงน้อยกว่าตลาด หรือเสี่ยงเท่ากับตลาดก็ได้ใครเรียนเรื่องของการเงินมาคำว่า beta เนี่ยเขาไว้เปรียบเทียบกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับตลาดเนาะ beta เท่ากับ1ก็คือความเสี่ยงเท่ากันกับตลาดอะไรประมาณนี้ทรงคล้ายๆกันนะครับเทรดอะไรก็ได้ที่มันเสี่ยงน้อยกว่าตลาดให้ผลตอบแทนพอๆกับตลาดเสี่ยงพอๆกับตลาดแต่หน้าที่ของมันคือการสร้างกระแสเงินสดหรือผลิต cash flow ผลิตกำไรออกมาให้ได้สม่ำเสมอมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้หน้าที่ของพอร์ต beta 3คือพอร์ต Alpha หน้าที่ของมันคือเอาไปชนะตลาดแบบไม่เสี่ยง ชนะตลาดแบบไม่เสี่ยงไปโฟกัสชนะตลาดแบบไม่เสี่ยงคำว่าไม่เสี่ยงแปลว่าไม่ได้แปลว่าไม่เสียนะแยกออกจากกันตรงนี้นิดนึงนะครับหน้าที่ของมันคือเอาไว้ boost พอร์ตครับเอาไว้เร่งกำไรของพอร์ตให้มันเติบโตยิ่งขึ้นเนาะส่วนสัดส่วนที่แนะนำในการเริ่มต้นก็ 40 40 20 หรือแบบ 60 30 40 ก็ได้นะครับเอ้ย60 30 10 แบบนี้ก็ได้นะครับ Cash Beta Alpha ทำได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับและหลักการที่อยากนำเสนออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับใครที่ศึกษาเรื่องนี้นะครับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ทำแบบนี้ไล่ตาม step ไปเลยจะสังเกตเห็นว่าคำว่า portfolio แปลว่าการที่เราเทรดหลายพอร์ตแบ่งหน้าที่ของมันและทำให้มันเชื่อมโยงกันนะครับผมแนะนำว่าเริ่มจาก income ก่อน ถ้าเรามีรายได้เข้ามาเนี่ยเราค่อยไปลงทุน ย้ำอีกทีนะมีรายได้เข้ามาค่อยไปลงทุนแต่ก่อนที่จะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เก็บไว้ที่ cash ก่อน เก็บไว้ที่ cash ก่อนรอจังหวะรอโอกาสที่เหมาะสมไม่ใช่อยู่ดีๆก็กระโดดเข้าไปเลยสะสมเงินก่อนก็ตาม based on basic ทั่วไปครับ มีรายได้ทำงานมา ก็เก็บเงินก่อน หยอดกระปุกก่อน มีจังหวะที่เหมาะสมไปเริ่มที่ Beta ครับ อย่าเพิ่งโดดไป Alpha สำหรับมือใหม่ ไม่ต้องรีบรวย ไปอยู่ที่ Beta ก่อน Beta ได้เรียนรู้ตลาด เรียนรู้วิธีการเทรด เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เก็บประสบการณ์นะครับ หลังจาก Beta แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ Beta แล้วเนี่ย เขาจะทำให้พอร์ตมันไม่ระเบิด พอร์ตไม่แตก เงินไม่หาย แต่ได้กำไรต่อเนื่อง อาจจะน้อยนิดนึงปีละ 10% อย่างเงี้ย แต่ได้กำไรต่อเนื่อง หลังจากนั้นพอได้กำไรต่อเนื่องค่อยเอาไปต่อที่ Alpha หรือค่อยเอาไปหาทางชนะตลาด ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือว่า ทุกครั้งที่คุณแพ้ใน Alpha ครับ คุณไม่ต้องกลับไปเริ่มหาเงินใหม่ นึกออกปะ นี่คือ loop ที่เป็น loop นรกของมือใหม่หลายคนก็คือ เขาเข้ามาแล้วก็เข้าไปที่ Alpha เลย ทำงานแทบตายลงไปที่ Alpha เลย แล้วพอร์ตระเบิดก็ต้องกลับไป loop เดิม แบบนี้มันไม่สนุกเลย ผมเคยผ่านมาก่อน มันไม่สนุกเลยนะครับ แต่หลักการเนี้ยเขาบอกว่า โอเค เงินเข้ามา มาที่ cash มีโอกาสไปทำพอร์ตที่มันไม่เสี่ยง แต่ได้ต่อเนื่อง หลังจากได้กำไรค่อยเอากำไรไปต่อ Alpha โตช้าหน่อย แต่โตชัวร์ เพราะถ้าเราไปต่อ Alpha หรือเอาไปเทรดเพื่อที่จะพยายามชนะตลาดให้ได้ แล้วมันเจ๊ง เราเจ๊งแค่นี้ อันเนี้ยเราเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราทำงานมาได้เพิ่มขึ้น อันนี้เราก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าระบบมันก็ generate เพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน หลังจากนั้นมันก็จะเป็น loop อยู่สั้นๆแค่นี้ นึกออกปะ loop แห่งความบันเทิงอะครับ มันก็จะเป็น loop อยู่สั้นๆแค่นี้ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำ loop นี้ได้สำเร็จ ก็คือทำ Alpha แล้วถูก แล้วเจอวิธีการทำ Alpha ที่ถูก พอร์ตมันจะ boost up เร็วมาก มันจะเติบโตเร็วมาก เดี๋ยวมีตัวอย่างพอร์ตให้ดูครับ หลังจากได้กำไรจาก Alpha ถึงกำหนดให้ตัวเองเนี่ย เอาออกไปใช้จ่ายได้ หรือกลับไป reinvest ใน cash ได้ ให้ทำหลักการประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของพอร์ตหนึ่ง ถามว่า เฮ้ย แล้วแบบนี้มันจะรวยเหรอ ถ้า Alpha น้อย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ Alpha ก็ผม Alpha ประมาณสัก 10% 15% พอร์ตไม่เกินนี้นะครับ พอร์ต overall ณ ปัจจุบันนี้นะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย อย่างยกตัวอย่างเช่นในโลกคริปโตเนี่ยครับ พอร์ตคริปโตเนี่ย ปีนี้นะ ปีนี้พอร์ตผมนะ โดดไป 300% เลย นะครับ เกือบ ไม่ใช่ 300 หรอก เดี๋ยวหาว่าขี้โม้ 270 กว่านะ โดยประมาณ นะครับ ในโลก Forex นะ เทรดทองคำน้ำมันเนี่ยได้ 200% นะครับ ตลาดอื่นๆเนี่ย เห็นไหมมีการกระจายพอร์ตกันไป ตัว Alpha เนี่ยมันจะเป็นตัวกระชากดึงพอร์ตขึ้นมา ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วเน็ตเนี่ยปีนี้ผมบวกประมาณ 44% นะครับมันก็ช่วยทำให้พอร์ตเติบโตได้ นะประมาณนี้ key สำคัญที่อยากเล่าให้ฟังนะครับคือ 1. แยกหน้าที่พอร์ตออกจากกันให้ชัดเจน 2. ควรจะมีให้ครบทั้ง 3 แบบ นะครับต่อเนื่องกันต่อ combo กัน พวก ratio เนี่ยหรือสัดส่วนเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมของแต่ละคนและเป้าหมายของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นผมเป็น full time trader ใช้คำว่าผมเป็นเทรดเดอร์อาชีพแล้วกัน ผมเน้นในเรื่องของ Beta หรือความสม่ำเสมอมาก่อน เพราะว่า ผมต้องการ cash flow ที่สม่ำเสมอให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะครับ ที่มันมาสม่ำเสมอเหมือนกัน นึกออกไหมทรงประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ด้วยหลักการที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ผมอะไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ได้ใช้ในที่นี้หมายความว่า ไม่ได้ทิ้งนะ แต่หมายความว่าผม ลองเอามาจัดในแบบของตัวเอง แล้วอยากจะเล่าให้ฟังว่า มันเป็นยังไง สำหรับการประยุกต์แบบของตัวเองนะ ผมประยุกต์เป็นแบบนี้นะครับ นี่เจ้าของมาด้วยนะครับ <laughs> เจ้าของแนวคิดนี้มาด้วยนะ เจ้าของแนวคิดนี้มาด้วยนะครับ พี่สรุตนะครับ ซึ่งเนี่ยผมประยุกต์มาเป็นแบบเนี้ย เพราะพี่สรุตเลยนะ หลังจากได้ฟังพี่สรุตมาแล้วนะครับ ผมก็เลยประยุกต์มาเป็นแบบนี้ เพราะผมมองว่าแบบเนี้ยมันมีข้อจำกัดในการคิดในการวางแผนในระดับหนึ่งในขณะที่เราไม่ได้expert เท่ากับคุณเลนะครับ แต่พอแบ่งแบบนี้ชีวิตมันง่ายขึ้น ก็ เรียงกันเหมือนเดิมเนาะ income เข้ามานะครับ อาจจะเก็บเป็น cash ก่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะเก็บเป็น cash ก่อนนะครับ กระโดดข้ามไปนิดนึง ก็มาทำเป็น passive income ก็เน้นที่ beta นะครับ ก็มาทำที่ passive income ก็เน้นที่ beta หลังจากเป็น passive income เสร็จแล้ว ผมอะเทรดไม่เก่ง trading ไม่เก่ง นะครับ เก็งกำไรไม่เก่ง ต้องเข้าใจตรงนี้ ได้ cash flow ออกมาเนาะ ผมก็เอาไป hold asset ก่อนเลย ก็จะเป็นอีกพอร์ตหนึ่งที่เป็นพอร์ต hold asset อย่างเดียว หรือถือ asset อย่างเดียว นะครับ ซื้อถือไม่ขายไม่คิดอะไรกับมันทั้งนั้น ซื้อถือซื้อถือสะสมไปเรื่อยๆ พอมันมีก้อนใหญ่ได้สักก้อนหนึ่งนะครับ ผมก็เริ่มทำการ hedging ด้วยกระบวนการต่างๆ เช่นอาจจะมองว่าเอาไปซื้อ put option นะครับซื้อ put option ก็ได้นะครับ เอาไปเป็น put option อย่างเงี้ยครับ ต่อยอดเป็น put option หรือเป็นการ short hedge ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่จริงๆ short hedge ก็จะเป็นในลักษณะของการ trading ด้วย เนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากที่มีการ hedge มีการอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใช้ประโยชน์จากออเดอร์ที่ hedge เนี่ย ที่ทำการ hedge เนี่ย ไป trading เพื่อเอาส่วนต่าง cash out ออกมาใช้หรือเอาไป reinvest ก็จะทำแบบนี้ ผมมองว่าทำแบบนี้หลังจากที่ปรับมาเป็นแบบนี้นะครับ มัน manage port ง่ายขึ้น มันคิดกับพอร์ตง่ายขึ้น มันวางแผนต่างๆง่ายขึ้น ก็เลย กลับมาแชร์ให้ฟังนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ จบละสำหรับวันนี้ขออนุญาตสรุป ส่งท้ายกันอีกสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเทคนิคการบริหารจัดการพอร์ตแบบกองทุนที่สามารถทำให้เราเพิ่มผลกำไรได้ อย่างมหาศาลจนน่าแปลกใจซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับ เทคนิคนี้มีชื่อว่า Return เท่ากับ Cash บวก Beta บวก Alpha ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะ อันนี้ผู้บริหารกองทุนระดับโลกเขาแชร์ไอเดียมาแล้วเราเอามาต่อยอดประยุกต์ตามความเข้าใจของเรานะครับ หลักการนี้คือเขาบอกว่าให้แบ่งพอร์ตตัวเองออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ แบ่งตามหน้าที่ของมันออกจากกันอย่างชัดเจน ส่วนแรกคือ Cash นะครับ หน้าที่ของมันก็คือเอาไว้รอซื้อโอกาสนะครับ ให้เก็บเป็นสภาพคล่อง เก็บเป็นอะไรก็ได้2คือ Beta นะครับ หน้าที่ของมันคือการสร้างกระแสเงินสด แต่ต้องไม่เสี่ยง มีความเสี่ยงที่น้อยกว่าตลาดหรือเท่ากับตลาด ได้กำไรเท่ากับตลาด เน้นในเรื่องของการสร้างกระแสเงินสด หลังจากนั้นนะครับ ค่อยเอากระแสเงินสดที่ได้เนี่ยนะครับ ไปลงทุนต่อใน Alpha เพื่อเอาชนะตลาดโดยที่ไม่เสี่ยงนะครับ มีหน้าที่ในการ boost port ให้เรียงลำดับแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่ ทำงานได้เงินมา เอาไปไว้ที่ cash ก่อน สะสมเป็นเงินก่อน หลังจากนั้นมีจังหวะเอาไปลงทุนใน Beta นะครับ สร้างกระแสเงินสด ได้กระแสเงินสดออกมา ค่อยเอาไปต่อยอดในลักษณะของ Alpha หรือไปเทรดแบบเสี่ยง ได้กำไรจากแบบเสี่ยง ค่อยคิดเรื่องของการ cash out เอาเงินออกมาหรือการ reinvest นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างที่สุดเลยก็คือเอา income กระโดดไป Alpha เลยสำหรับมือใหม่ ใครโชคดีก็โชคดีไป ใครโชคร้ายคุณก็เวลาพลาดจะต้องกลับไปทำที่เดิม ซึ่งการทำระบบ portfolio แบบนี้ ข้อดีของมันคือเวลาคุณพลาดนะครับ คุณจะไม่ต้องกลับไปที่เดิม และต่อเนื่องได้เสมอนะครับ ส่วนผลงานของมันก็ออกมาประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีบางตัวที่ outperform มีบางตัวที่ทำกำไรได้ดี มีบางตัวที่พุ่งปรี๊ดเลยนะครับ ในส่วนของ Alpha มันก็มาช่วยทำให้ตัวของ Portfolio Structure ของเราเนี่ย หรือผลกำไรรวมของเราเนี่ย มันปิดบวกขึ้นมาได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ฝากเป็นแนวคิดเป็นไอเดียเอาไว้ ย้ำอีกทีนะ ถ้าต้องการที่จะขยายพอร์ต ต้องการที่จะเพิ่ม ผลกำไร 1 way ที่สามารถทำได้คือการทำ Portfolio Structure นะครับผม โอเค ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ฟังวันนี้นะครับ